บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายวันนี้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาศึกษากำลังทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้กันมากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เว้นผมใช้คำว่าต่างสาขาอาชีพมากมายเหลือเกินเข้ามาศึกษา ในระบบเครือข่ายนี้นะฮะ นั้นท่านผู้ชมครับทุกคนมีโอกาส ท่านกำลังทำอะไรอยู่ นะวันนี้ท่านอย่าพลาดนะครับ เรามีผู้นำของบริษัทมาร่วมออกรายการด้วย เขามีประสบการณ์ทำเครือข่ายมากมายเหลือเกิน แล้วทำปูแดงหนึ่งหกแปดเขาได้อะไรครับ ตรงนี้สำคัญครับเขาได้อะไรครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับวันนี้อีกหนึ่งบริษัทนั่นคือปูแดงหนึ่งหกแปดไทยแลนด์จำกัดนี่นะฮะ เป็นธุรกิจระบบเครือข่าย วันนี้ผู้นำของเราได้มาร่วมออกรายการ หลังจากที่เขามาทำปูแดงหนึ่งหกแปดสิ่งที่เขาได้คืออะไร นั่นคือผู้นำของเรานะครับคือคนเนรูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะจริงหรือไม่เคยผ่านเครือข่ายมาแล้วมาหลายหลายบริษัท
ค่ะ
เป็นยังไงครับประสบการณ์ที่ผ่านมา
อ่าประสบการณ์ที่ผ่านมาอ่าหลักๆเลยนะคะ บอกว่าสำเร็จไหม ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่สามารถให้เราดำเนินธุรกิจต่อได้เนื่องจากว่า ที่เราต้องมีการ ควักกระเป๋าตลอดเวลานะคะ
อือหือ
ในเรื่องของ การทำตลาดหรือแผนรายได้ของบริษัทนะคะ
คำว่าฟักกระเป๋าหมายถึงอะไรฮะ
คือแผนการตลาดเนี่ยนะคะ ซึ่งจะต่างกับ ปูแดงหนึ่งหกแปดเราคือว่า เป็นแผนที่เราต้องรักษายอดตลอด นี่คือข้อดีของของเราที่เราไม่มีตรงนี้นะคะที่เรนูมอง
อ๋อ อืม อ่ะคือคือเราอยากจะได้เงิน
ค่ะ
สมมติว่ามีเห็นแล้วค่าคอมออกมา สามพัน บาท แต่เราต้องรักษายอด สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
แสดงว่าของคุณก็เต็มบ้านสิ
ใช่ค่ะ คือนั่นคือข้อข้อเสียที่เราต้องซื้อรักษาแล้วต้องหาเอาสินค้าตัวนี้ไปขายเอาเงินกลับคืนมา
อืม อืม แสดงว่าเราต้องขายตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
อ่าแทนที่เราจะมาทำระบบเครือข่ายถูกไหม
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเราต้องวิ่งขายของเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีเวลาไปสร้างองค์กร
ใช่ค่ะคือ
ถูกไหมคะเพราะว่าของซื้อมาตั้งห้าหกพันต้องขายออก
บางทีเก็บไว้ในห้องอะ
ก็ถูกไงกลับไปก็เอาเขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเอาตีนขายหน้าผากนะ <laughs> ของเต็มบ้านเลย <laughs> เจอประสบการณ์อย่างนั้นจริงๆเลยเหรอครับ
อันนี้เจอจนบอกว่า สองบริษัทที่ผ่านมานะคะ
อืม
ซึ่งเราเองเนี่ยพยายามทำเต็มที่นะคะ
อืม
แต่ว่าทำแล้วเหมือนมีการจ่ายมากกว่าได้
อืม โอ้
เราก็เลย
<laughs> แทนที่แทนที่จะได้ตังค์เลยนะ
ค่ะ
โอ้ต้องจ่ายมากกว่าได้
แถมเป็นหนี้ก็อีกนะ
โอ้โหตายตายตาย
เพราะเราอยากทำตรงนั้นนะคะ
เออ
วันหนึ่งซึ่งก็โชคดี
อืม
ที่ได้มารู้จักปูแดงนะคะ
อ๋อ
ซึ่ง ก็มีผู้ที่
อ้าวประสบการณ์อย่างนี้อยู่ๆมาบอกว่าปูแดงดีอย่างนู้นดีอย่างนั้นคุณเชื่อเหรอครับ
จ้ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ
อ่า
แต่อยากรู้ว่าสินค้าเนี่ย ต้องบอกตัวเองได้ว่าเขาขายตัวเองได้
อืม อ๋อคุณเน้นสินค้าก่อนอืม
ค่ะ เน้นสินค้าก่อนเลยอันดับแรกถ้าเคลื่อนที่ด้วยตัวสินค้าเนี่ยอย่างน้อยก็
อืม อืม
อย่างอื่นจะตามมาเอง
อ่า
นะคะ เราไม่เหนื่อยด้วย
อ่านั่นคือคุณดูสินค้า
นะคะ ดูสินค้าก่อน
แล้วแผนการตลาดอ่ะอ้าวคุณคุณคุณเจอมาแล้วถูกไหม
ดูแผนด้วย ใช่ค่ะใช่
โอ้ยต้องรักษายอดห้าหกพันอย่างนี้ มาเจอปูแดงเป็นไงฮะ
มีความประทับใจมากค่ะที่แผนของเราเนี่ย
อืม
ช่วงต้นที่เรนูทำมาเนี่ย
อืม
ไม่มีรักษายอดนะคะ ที่ข้อดี
อืม
แล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยถูก
โอ้
นะคะ บอกได้เลยว่าทุกพื้นที่ตอบรับ ไปที่ไหนก็
อืม
มีความสนใจตลอดทุกที่เลยนะคะตรงนั้น
อืม
และที่สำคัญที่สุด ซึ่งสถานที่ประกอบการเองเนี่ย ซึ่งเรนูอยู่ตรงนี้มาก็มีความรู้สึกว่า เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้ว อยู่มานานถึงเกือบสี่ปีนะคะ
อืม โอ้อ่ะนั้นคนมีอะไรโชว์ครับวันนี้ภาพนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือก่อนที่จะ เริ่มเริ่มธุรกิจครั้งแรกคือนี่แหละค่ะที่บอกสินค้าต้องเคลื่อนที่ก่อน
อ่าฮะ
นะคะ
ไปขายครั้งแรก
คือไปแนะนำให้ใช้หอมแดงค่ะ
นี่อะไรเนี่ยเกี่ยวกับหอมนะหอมแดงที่จังหวัดอะไรเนี่ย
เขา จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้ที่นู่นปลูกเยอะเหรอ
เป็นดงหอมดงกระเทียมเลยค่ะที่นู่น้
โอ
นะคะคือเยอะมาก
กับศรีสะเกษต่างกันไหม
ถ้าถ้าพูดถึงมันอยู่ที่พันธุ์นะคะท่านท่านประธานคะอยู่ที่พันธุ์ของของ
อ๋อ อ๋อฮะฮะ
หอมนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเพชรบูรณ์จะซื้อพันธุ์มาจากทางภาคเหนือ
อืมอืมอืม
นะคะ อันนี้คือภาพที่เห็นเนี่ยที่เขาเก็บแล้วนะคะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นจากการที่ลงทุนเนี่ย
อืม
อันนี้ตกประมาณ สองแสน จากการซื้อเมล็ดพันธุ์
อ่า
หอมนะคะแล้วก็ปลูกปลูกแล้วจนเก็บผลผลิตเนี่ยเขาได้เงินมาตั้งห้าแสนกว่านะคะ
ลงทุนสองแสน
ใช่ค่ะ
แต่ขายได้ห้าแสนกว่าโอ้กำไรตั้งสามแสนกว่าเลยนะ
ห้าแสนกว่าค่ะ ค่ะที่เขาได้นี่ก็บอกว่าน้ำหนักดีแล้วผิวสวย
อืม อืม ก่อนหน้านั้นเขาเขาทำเขาได้ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ตรงนั้น เขาบอกว่ายิ่งทำไปยิ่งยิ่งอ่าเป็นหนี้
โอ้ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ โอ
เขาบอกว่าใช้อะไรก็สารพัดใช้มันมันทำทำให้ของไม่ได้
้ อืมเขาว่าอะไรดีใช้หมด
ใช่ค่ะ
เออแล้วนี่ใช้ปูแดงเขาปลดหนี้ยังเนี่ย
ลูกค้าอยู่เพชรบูรณ์ เจ้านี้หมดแล้วค่ะปลดหนี้หมดแล้วค่ะตอนนี้ก็ซื้อปูแดงเราประจำค่ะ
หมดหนี้แล้วโอ้แสดงแสดงความยินดีด้วยนะ
เขาหมดแล้วอันนี้เป็นที่จังหวัดชัยภูมิก็เป็นข้าวโพดก็เป็นลูกค้าเก่าเราเหมือนกันนะคะ
อ้าวนี่ที่ไหนครับ อืมข้าวโพดฝักใหญ่
ใช้มาประจำ ค่ะ
อืม
ฝักใหญ่มีน้ำหนักดีอันนี้ข้าวโพดนี่
อืม
พันพันมีอยู่พันหนึ่งนะคะเรนูจำพันไม่ได้ปลายข้าวโพดเขาเนี่ยจะไม่เต็มเมล็ดจะไม่เต็มจะมีช่องอยู่ห่วงหัวมันแต่ใช้ปูแดงแล้วเขาบอกเต็มทุกคือเต็มเลยค่ะเต็มฝักค่ะใช่แล้วก็ฝักยาวด้วยฝักใหญ่ด้วย
อืม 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 เต็มฝักเลย อ๋อ อืมอืม
นะคะนี่คือน้ำหนักก็ดีด้วยแต่ช่วงที่ไปเก็บผลผลิตเรนูไม่ได้ไปไปตามเขาว่า
ครับ อ่าอ่าไม่เป็นไร
เขาได้เท่าไหร่นะคะ
อ่า
อ่าสำหรับอันนี้อีกเจ้าหนึ่งก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกัน อันนี้เป็นข้าวโพด
อืม
อ่า รู้สึกอบตนิติเคยมาออกรายการกับท่านประธานครั้งแล้วนะคะ
อืมเป็นอบตเหรอ
ตอนนี้สิบเจ็ดไร่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้สิบเจ็ดไร่สิบเจ็ดไร่นี่คือที่ผ่านมาไม่เคยใช้ปูแดงเลยเนี่ย
ครับ
สองร้อยกระสอบ
อืมได้สองร้อย
นะ ใช่ค่ะแล้วณตอนนี้ใช้ปูแดงเก็บแล้วในเก็บแล้วได้สองร้อยแปดสิบกระสอบ
เพิ่มขึ้นแปดสิบกระสอบ
ค่ะ ใช่กระสอบหนึ่งก็ตกประมาณเจ็ดถัง
อ๋อ อืมฮึ
เจ็ดถังจากการขายราคาเนี่ยเมื่อก่อนราคาร้อยสิบสามบาทนะคะตอนนี้ท่านท่านบอกว่าได้ราคาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่า โอ้โห
ต่อถังนะคะ
คือของดีว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืมเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม
ไอ้ค่ะ เออได้สอบถาม เมื่อเช้านี่เองนะคะว่า
อ๋อ
<laughs> ได้ได้คุยกันแบบไม่มั่นใจเลยหนูสอบถามอีกครั้งหนึ่ง
เออ
บอกว่าได้ประมาณแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันบาท
แสนแปดหมื่น
ค่ะจากที่เมื่อก่อนได้เพียงเจ็ดหมื่นบาท
หกพัน โห ได้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นแสนหนึ่งหมื่นเลยนะ
เพิ่ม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 เยอะมากเลยค่ะได้เพิ่มเยอะมาก
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย โอ
ท่านยังบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสได้มาอีกจะมา
้ อ่า
มาที่บริษัทอีกอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะคะ อันนี้คือเป็นสับปะรดที่ประทับใจก็คือสับปะรด
อืม ปลูกในสวนยางเนาะ
ชาที่ที่ฉะเชิงเทรา
อ่าแซมก่อน อ่าเป็นยังไงครับ
นะคะ อะไรนี้ก็มีปัญหาคือสับปะรดไม่โต
อืม
นะคะแล้วพื้นดินก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่พอใช้ปูเดลปุ๊บ พื้นดินดีค่ะดินมันร่วนซุยขึ้นนะคะก็ทำหัวสับปะรดเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะแล้วก็มีผิวที่ดีแล้วก็น้ำหนักแล้วบอกว่ารสชาติดีด้วยนะคะอันนี้
อืม อืม อืมเป็นที่ต้องการของตลาด
ใช่ค่ะใช่อันนี้สวนยางเพชรบูรณ์ค่ะอันนี้มีปัญหาคือหน้ายางตาย
อ่า ได้อย่างตายนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ายอดฮิต
<laughs> ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ใช้ปูแดงเราแล้วต้นยางเขามีความเปลี่ยนแปลงขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์เห็นผลเลยคือว่าต้นสดใสขึ้นจากที่ที่
โอ้โห ภายในอาทิตย์เดียวนะ
ค่ะคือต้นเขาอะค่ะเขาบอกมันเหี่ยว
โอ้
มันเหี่ยวแล้วทีนี้พอใช้ปูแดงปุ๊บเนี่ยต้นเขามีความเหมือนเหมือนมันมีน้ำคือแบบสดใสขึ้นนะคะเจ้าของเขาบอกเลยใช่ค่ะ
อืม มีชีวิตชีวาอ่า ครับ
นะคะอันนี้เป็นสวนลำไยที่จังหวัดลำปางนะคะก็
อ่า
ก็ใช้แล้วประทับใจกับปูแดงเราคือผิวพรรณดี
อืม
ลูกมีน้ำหนักดีแล้วผิวสวย
ครับ
นะคะ
นี่เนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้รู้สึกจะเป็นโคราชกบค่ะ
เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ
โอ
อันนี้กบ
้ในรุ่นนี้ขายทุกอย่างเลยนะมีประสบการณ์สูงจริงๆนะฮะ
<laughs> อันนี้กบค่ะ
อ้าวนี่
อ่าอันนี้คือหลังจากที่เราได้สัมผัสกับตรงนั้นปุ๊บ
อืมรางวัลชีวิตนะเนาะ
ก็เริ่ม รางวัลชีวิตที่ได้นะคะได้พาลูกชายไปเที่ยวสองคนนะคะลูก้สาวด้วยนะคะใส่เสื้อแดงใส่หมวก
อ่า โอ แสดงว่าทำหนึ่งคนอย่างที่ผมพูดจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
คือทำหนึ่งคนสามารถได้เที่ยวทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะนี่คือประทับใจมากที่บอกว่า
อ่า
ได้พาลูกไปเที่ยวนะคะ
อ่าคือเด็กสองคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โตแล้วนี่อืมอืมอืม
อันนี้ลูกชายค่ะลูกชาย ตอนนี้ถามแม่แล้วบอกแม่ได้ไปเที่ยวเมื่อไหร่อีก
โอ้โห
เตรียมถามแล้วนะคะ
ทวงแล้วทวงแล้ว
ทวงแล้วค่ะ
อ่าทวงแล้วอ่าอ่า
ค่ะนี่คือความสำเร็จที่เรนูได้รับให้ให้ครอบครัวลูกมีความสุขนะคะนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งท่านประธาน
ครับ อืม
รู้สึกลูกชายจะชอบ
นะ
บอกว่าได้ตังค์
ช่วงช่วงนี้อะนะ
ใช่ บอกว่าไปเที่ยวท่านประธานแล้วได้ตังค์รับอั่งเปา
<laughs> ช่วงนี้รับอั่งเปานะเด็กๆโอ้ ทุกวันนี้เด็กจะถามผมตลอดเลยนะ
นี่ตึกใบหยกนะคะ เด็ก
ลุงลุงจะไปไหนต่อ
อันนี้ตึกใบหยก
<laughs> ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะเน้นสถาบันครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
สำเร็จหนึ่งคนเที่ยวทั้งครอบครัวครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่พักที่ไหนอะ
อันนี้ที่ตึกใบหยกที่ผ่านมานะคะท่านประธานเมื่อต้นเดือน
โอ้เด็กคุยฟุ้งไหมเนี่ย
เขาไปคุยให้เพื่อนฟังค่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้คุยเพื่อนแล้วเขาจะบอกฉันจะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้อีกแล้วนะ
ไอ้ยา
เราเตรียมบอกเพื่อนแล้ว
อ่าอ่าอ่า
นะคะนี่ก็ เป็นรางวัลที่ท่านประธานจัดวันเด็กสังสรรค์วันนั้นนะคะลูกชายก็ได้รับรางวัลด้วยยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ
อ๋อได้รางวัลอีกโอ้โชคดี
ชอบชอบอันนี้คือได้เที่ยว
<laughs> อ่าอ่า ที่ไหนครับ
ที่โฮจิมินห์เวียดนามค่ะเวียดนาม
เวียดนามอ่า
นี่มาเลเซีย นะคะนี่ก็เขตช่วงระหว่างติดต่อมาเลเซียกับ
อ่า อืม
สิงคโปร์
อืม
นะคะ นี่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างที่เราไปไปเที่ยวไปเที่ยวสองประเทศนี้นะคะ
อืม อืม
ค่ะนี่สิงคโปร์
สิงคโปร์ด้วยโอ้โหไปหลายประเทศแล้วเนาะ
ค่ะ นี่ลูกสาวนะคะ
อ่าลูกสาวได้ไปด้วยเหรอ
ได้ไปด้วยค่ะได้หมดเลยสามีครอบครัวลูกสามคน
โอ้ ทั้งครอบครัวนะ
ได้ไปทั้งครอบเขายังบอกว่าทำปูแดงนั้นดีตรงนี้ค่ะคือได้ทำเราทำคนเดียวแต่ครอบครัวเราได้ไปเที่ยวด้วยตรงนี้เราก็มีความสุข
ตายตาย อืม อืมนี่ลูกสาวจะชวนชวนไปเที่ยวอีกไหมเนี่ย
เขาถามเหมือนกันนะแต่อายุเกินสิทธิ์แล้วท่านประธาน
ถาม เลย
<laughs> คงได้ไปสามคน
อ่าต้องมาทำปูแดงนะครับทำเครือข่ายได้อะ
แต่เขาก็
เออเรียนจบยัง
จบแล้วค่ะจบ้แล้ว
โอ อ้าวทำงานแล้วอ้าวทำปูแดงเสีย
จบแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้คือภาพที่เที่ยว
อืม
อ่านะคะนี่คือความสำเร็จจากการที่ได้รถจากเที่ยวแล้วนะคะยังได้รถ
อ่า อืมรางวัลชีวิต
เมื่อก่อนเรนูใช้รถรางวัลชีวิตคือได้รถคันแรกขอ้งของการทำธุรกิจ
โอ ทำแล้วทำปูแดงมีเงินซื้อรถ ถูกไหมฮะ
<laughs> คันแรกค่ะนี่เป็นเป็นรถคันที่เป็นคู่หูคู่หาพาเรนูทำปูแดงสำเร็จนะคะนี่รถคันแรกเลย
อื ม ครับ
นะคะ
อ่า
ต่อมาก็สำเร็จได้คันที่สอง Fortuner นะคะ
โอ้โห
ได้รถสองคัน
ยินดีด้วยยินดีด้วยอ่า
นะคะ แล้วบ้านอีกหนึ่งหลังเพิ่งสำเร็จเมื่อ
อืมฮึนี่เพิ่งสร้างเสร็จเหรอ
กลางกลาง ค่ะเพิ่งกลางกลางปีนี้ค่ะ
โอ้
ที่ผ่านมานะคะ
นะฮะ ฉลองกันแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ อ่า
อ่านี่ความสำเร็จที่ลูกบอกว่าลูกสาวคนนี้กล้าพูดได้เลยนะคะว่า
ครับ
เป็นลูกสาวปูแดง
ลูกชายปูแดง
เพราะว่าการใช้การเรียนของเขาเนี่ยเรนูใช้เงินปูแดงตลอดนะคะไม่ได้รบกวนเงินข้าราชการใช่ค่ะไม่ได้รบเงินเงินพ่อเขาเลย
อ่า อ๋อการส่งเสีย อืม อืมพ่อเขาทำอะไรอ่ะทุกวันนี้
เป็นข้าราชการทหารค่ะ
อ๋อเป็นทหารอยู่
ค่ะ
อืม อ่า
อ่านี่คือไป พาลูกไปอ่า ไปเขาเรียกนะได้ไปไปให้ความยินดีกับลูกนะคะที่ไปรับ
อืม อืมนี่คือสถาบัน
อันนี้เป็นภาพที่เรนู จัดประชุมทีมงานนะคะที่เราจะสำเร็จได้เนี่ยเราต้อง
วิธีการทำงาน
วิธีการทำงานของเราต้องต้องมีการจัดประชุมทีมงานด้วยนะคะ
อืม อืม คุณอยู่ประจำอยู่ที่ไหนฮะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อคุณใกล้เคียงแถวนั้นนะครับติดต่อมาได้เลยฮะ
ค่ะ
อ่าเชิญครับอ่ะ ก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่าความสำเร็จ
ใช่นั่นคือภาพความสำเร็จ
อ่าท่านผู้ชมครับก็ผมเน้นเรื่องสถาบันครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่ฮะ ทำหนึ่งคน แต่เวลา ท่องเที่ยวนะครับผมจะให้ไปทั้งครอบครัวเพราะผมเน้นสถาบันครอบครัวทำไมครับ เพื่อให้เขารู้ว่า พ่อแม่ทำอะไรแล้วเด็กได้อะไร อ่ะเนรู้มีอะไรจะเชิญชวนเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝาก นักธุรกิจที่ยังมี ความล้มเหลวอยู่นะคะถ้าท่านอยากมีชีวิตและมีครอบครัวที่ดีขึ้นการกินอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ย ในเรื่องของธุรกิจตอนนี้ปูแดงหนึ่งหกแปดนะคะยินดีที่จะรับทุกท่าน ถ้ามีอะไรอยากให้ความช่วยเหลือหรือแนะนำนะคะติดต่อมาที่เบอร์เรนูได้นะคะเรนูสามารถ พาท่านประสบความสำเร็จกับธุรกิจปูแดงได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นบุคคลตัวอย่างที่ทำปูแดงกับเรานานพอสมควร หลายปีทีเดียวเนี่ยครับนะฮะสิ่งที่ทำแล้วเขาได้ ไม่ใช่ว่าได้แต่เงินอย่างเดียวเห็นไหมครับ ความสุขของครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่ครับ ยินดีและดีใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดงทั่วประเทศ
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
เม็ดน้ำมันปูแดงผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงในรูปแบบเม็ดจากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกาเม็ดน้ำมันปูแดงสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ลดการเสียดสีและป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรงความร้อนในห้องเครื่องลดลงเครื่องยนต์สะอาดควันดำและมลพิษลดลงทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งานหรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาและผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินและดีเซลจากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมีและสารพิษมีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาทสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่นักธุรกิจอิสระปูแดงทั่วประเทศ
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดวันนี้บริษัทพร้อมแล้วครับ ไม่ว่าด้านสินค้า โดยเฉพาะสินค้าบริษัทเราได้ผลิตเองมีโรงงานของตัวเอง เรื่องแผนการขายการตลาดก็เหมือนกันครับ คุณมาดูได้ครับถ้าท่านมีประสบการณ์เรื่องเครือข่าย คุณมาผ่าแผนดูนะฮะ ที่นี่เหนือกว่าหรืออย่างไรตรงนี้ต้องศึกษาเอาเองฮะ เอาผมพูดข้อเดียวก่อน แมทชิ่งครับ ปกติก็จ่ายลูกหลานเหลนถูกไหมครับแต่ที่นี่จ่ายแม่ด้วยฮะแม่ได้เท่าไหร่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยายด้วยครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ท่านต้องมาศึกษา ผ่าแผนก่อนนะครับ ผมเน้นเรื่องขบวนการฝึกอบรมครับท่านผู้ชมครับ การทำธุรกิจระบบเครือข่ายต้องเน้นเรื่องขบวนการฝึกอบรมเพื่อให้เป็นน้ำเดียวหนึ่งใจเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน พูดแผนเหมือนกันพูดสินค้าเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมด องค์กรนั้นจะ ไม่วุ่นวาย นั่นคือประสบการณ์ผมล้วนๆครับท่านผู้ชมครับ ครับ มีข้อสงสัยโทรเข้ามาหาผู้นำของเราครับทุกคำถามมีคำตอบครับ หมดเวลาเวลาหมดสวัสดีครับ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักสูตร ทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซานปูแดง